กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิว skin พ่อมดแดงบาหลีนั่นเองนะ ก็ไม่เชิงว่ารีวิวหรอกก็มาเล่นเฉยๆนี่แหละนะ ก็ผมได้เอ่อเพิ่งซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย ค่าดวงดาวนะครับ เป็นราคาที่เอ่อไม่ไม่แพงนะ แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็เปลี่ยนเสื้อมานะ ผมก็ต้องรีวิวเป็นธรรมดานั่นเองนะครับผม ก็โดยรวมมันก็เหมือนกับเอ่อพ่อมดบาหลี skin เสื้อสีเอ่อเสื้อสีฟ้าเลยนั่นเองนะครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลย เปลี่ยนแค่เสื้อเฉยๆแหละ <laughs> เอาตรงก็คือ skin ย้อมแมวแหละ <laughs> โอเค แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเขาขายราคา ห้าร้อย ค่าดวงดาวไม่ใช่เหรอวะ แล้วมันมาเป็น สองพันห้าร้อย ได้ไงวะเนี่ย <laughs> นี่มึงโกงวะเนี่ย <laughs> อืม โอเค ก็งั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นศึกประจันหน้าแบบคู่นั่นเองนะ ห้วยหัวกะโหลกไป โอเคครับมา อ่า ผมกลับมากับคนไทยว่ะ คนไทยนะจ๊ะ นี่ damage damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ บาลีของผมอะ ผมเอาพลังดวงดาวที่เพิ่ม damage มานั่นเองนะครับ ทำให้ damage ของผมเนี่ยรุนแรงขึ้นนิดนึงนั่นเองนะ แต่แน่นอนว่าป่วนแน่นอนครับผมบาลีของผมเนี่ย อืม skin ไม่แพงแต่ damage ค่อนข้างแรงนะจ๊ะ <laughs> ไงล่ะคำคมประจำวันไปดิ <laughs> ไอ้ด้านหลังมาไงเนี่ย เฮ้ย สองหนึ่งเหรอ คิดจะสองหนึ่งเหรอครับ ฮะ ฮะ อืม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสายฟ้ามันเยอะแท้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันมาเฮ้ย มันจะสองสองกับเราอ่ะ นี่ไง อืม ไงล่ะ เป็นคนดีจะสู้กับผู้ร้ายเหรอ <laughs> ทางนี้มันลุมนะเฟ้ย อืม มันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละผมว่า ถ้าโดดมาเนี่ยผมจะสสสโลเขานะ บอกเลยว่า ยากแน่นอน ตอนนี้ก็เหลือสามทีมแล้ว เอ้ย เจอแล้ว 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 คือผมบอกเลยว่าการเดินกับ เอ่อ การเดินกับ เอ่อ ลูก ลูก ลูกไฟที่ออกมาเนี่ย เหมือนกับ skin เอ่อ บาหลีร่างสีฟ้าเลยนะ อืม พอวดบาหลีแดงนะ เออ เหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ ผมลองไปเช็คดูแล้ว เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ นี่ไง นี่ไง มาดิ มาดิ มาดิเออมาดิ มาดิ มาดิ เดอะกักออนทัวร์นะเว้ย <laughs> นี่ นี่ไง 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 เออ จะไฟเหรอ โอ้โห เอาดิ เอามาดิ ทำ damage ให้เราเพื่อน สองหนึ่งไม่ถือว่าลุม โอ้โห สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมจริงด้วยว่ะ ไม่เบานะเราอ่ะ โอเคครับ มาต่อกันที่เกมที่สองกันเลยนะ โอ้โห สายโยนสองคนเลยครับเกมนี้ ก็บอกเลยว่าตึง <laughs> ตึงโป๊ะแน่นอนครับ บอกเลย แหม อันนี้มันคอนเทนต์นี่หว่า ชุดแดง ชุดแดง ชุดแดงแสลงใจ <laughs> มา มา อ่า ซานต้าคู่เลยครับ มาดิ มอบของขวัญให้ลูกไฟ <laughs> เออ คนหนึ่งระเบิด <laughs> คนหนึ่งระเบิด คนหนึ่งลูกไฟอ่ะ ของขวัญจะเลิศเลยเนี่ย <laughs> นี่ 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 ผมมีเหมือนกัน <laughs> คอนเทนต์นะ คริสต์มาสเยีย <laughs> อืม นี่ไง นี่ไง อืม <laughs> ไงล่ะ อย่าแตก easy ว่ะเอ้ย กดยิ้มไปหนึ่งที ยิ้มกระชากใจ เออเออเฮ้ย กด โอ้โห เรียบร้อยผมตาย อืม ใจเย็นเพื่อน เพื่อน เออ ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ เรารู้นายทำได้ อืม เออ นั่นแหละ มาดิ <laughs> อย่ากระชากใจด้วยลูกไฟนะ โอ้โห สวยงาม เอาดิเพื่อน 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 เฮ้ย นี่ไงเฮ้ย ลุงเกล อืม ยังไง มาดิ มาดิ ไม่ไง มันจะเอาผมนะ <laughs> แต่น่าเสียดายนะ เขาเข้ามาผิดที่แล้ว อืม พลาดแล้วเราอะ <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่ตาย <laughs> ก็มาดิครับ อืม เดี๋ยวผมจะถ่วงให้ถึงที่สุดเลย อืม นี่ไงสโล จากนั้นก็ทำให้ตายปรับปั๊บปั๊บ อืม ไม่ถึง นี่ไง ชุดแดงแสลงใจ <laughs> นี่ไง นี่ไง สโล สโล โอ้โห หัวขาวๆนี่ไม่ไม่เกรงใจผมเลย ยิงเอา ยิงเอา โอ้ย ติ๊กตอกล่างทองว่ะ อืมเก้าเก้าเก้าต่อติดตาย <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย เออ อืมนี่ไง โอ้ล่างทองว่ะเฮ้ย นี่ไงล่วงไปดิเออนั่นแหละสวยนั่นแหละดี นั่นแหละ เรียบร้อยดีน้องสาว ยิ้มให้หนึ่งทีกระชากใจ อืม เฮ้ยเฮ้ย สโลไปดิเอาดิรอมันดิรอมันดิรอมันดิเออรอมันดิอืม เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเฟี้ยวกับพี่เหรอน้องฮึเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวงอกับพี่เหรอน้องฮึอืมอืมโยนไปสิ เฮ้ยเกือบโดนแล้วอืมโอ้ยอืม นายนี่เล็งไกลนั่นนะ อืมเอาเอาล่วงนะล่วงนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะล่วง มาดิ ไล่เขาออกไปก่อนเฮ้ยหมอนี่มันไม่เข็ดไม่หลาบไม่เข็ดไม่หลาบ ไม่เข็ดไม่หลาบจริงๆอืม เออ จะเอากับผมใช่ไหมฮะเชลลี่อยู่เฉยๆไม่ชอบเฮ้ย อืม โอ้ โดนสองเด้งเลยรอบนี้ โอ้ตายแล้ว โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ประมาณนี้ดีกว่านะสำหรับ skin บาหลีพ่อมดแดงนั่นเองนะบอกเลยว่า ก็ไม่ได้สวยอะไรนะก็ร่างปกตินี่แหละแต่ว่าเราจำเป็นต้องเล่นนั่นเองนะครับเพราะว่ากูมีคลิปลงนะ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยละกันนะตอนนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบกว่าแล้วนั่นเองนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้ละกันนะครับ บ๊ายบาย <laughs>